ชุดที่สาม การผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากพืชผักและผลไม้ด้วยวิธีการปั่น การผลิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพจากพืชผักและผลไม้ด้วยวิธีการปั่นจากพืชผัก น้ำแตงกวาใบบัวบก น้ำแตงกวาใบบัวบก ส่วนผสม หนึ่ง แตงกวา หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม สอง ใบบัวบก เจ็ดสิบ กรัม สาม น้ำเชื่อมสูตรที่หนึ่ง เจ็ดสิบห้า กรัม สี่ น้ำต้มสุก สี่สิบห้า กรัม ห้า น้ำแข็งทุบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม วิธีทำ หนึ่ง นำแตงกวามาล้างให้สะอาด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ล้างใบบัวบกให้สะอาด เด็ดเอาเฉพาะใบ สอง นำแตงกวา ใบบัวบก น้ำเชื่อม น้ำต้มสุก ลงเครื่องปั่น ปั่นจนละเอียด เติมน้ำแข็งหนึ่งแก้ว ปั่นให้น้ำแข็งละเอียดเข้ากันดี สาม เทน้ำแตงกวาใบบัวบกใส่แก้ว ดื่มได้ทันทีประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ช้ำใน ลดความดันโลหิต บำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื่น น้ำมะเขือเทศ น้ำมะเขือเทศ ส่วนผสม หนึ่ง มะเขือเทศ หนึ่งร้อยกรัม สอง น้ำเชื่อมสูตรที่หนึ่ง สามสิบ กรัม สาม เกลือ สอง กรัม สี่ น้ำต้มสุก สองร้อย กรัม ห้า น้ำแข็งทุบ หนึ่งร้อย กรัม วิธีทำ หนึ่ง ล้างมะเขือเทศให้สะอาด หั่นเป็นชิ้น หนึ่งลูก หั่นสี่ชิ้น สอง นำมะเขือเทศ น้ำเชื่อม น้ำต้มสุก และเกลือ ใส่เครื่องปั่น ปั่นจนส่วนผสมเข้ากัน ใส่น้ำแข็งทุบลงไป ปั่นให้ละเอียด เทใส่แก้ว ดื่มได้ทันที ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีเบต้าแคโรทีนสูงมาก บำรุงสายตา ช่วยต่อต้านมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก และมีวิตามินซีสูงด้วย ป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน น้ำแตงกวาปั่น น้ำแตงกวาปั่น ส่วนผสม หนึ่ง แตงกวาลูกเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม สอง โยเกิร์ตรสธรรมชาติ แปดสิบห้ากรัม สาม น้ำเชื่อมสูตรที่หนึ่ง สามสิบ กรัม สี่ น้ำแข็งทุบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม วิธีทำ หนึ่ง ล้างแตงกวาให้สะอาด ตัดส่วนหัวส่วนท้ายทิ้ง หั่นแตงกวาเป็นชิ้นเล็กๆ สอง นำแตงกวา น้ำเชื่อม โยเกิร์ต ใส่เครื่องปั่น ปั่นจนส่วนผสมเข้ากัน ใส่น้ำแข็งทุบลงไปปั่นให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกัน เทใส่แก้ว ดื่มได้ทันที ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีวิตามิน บี รวม มีวิตามิน เอ วิตามิน ซี และเกลือแร่ต่างๆ มากมาย แตงกวาช่วยแก้กระหายน้ำ คลายร้อน และมีคุณสมบัติช่วยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื่น น้ำใบบัวบก น้ำใบบัวบก ส่วนผสม หนึ่ง ใบบัวบก ห้าสิบ กรัม สอง น้ำเชื่อมสูตรที่หนึ่ง ห้าสิบ กรัม สาม น้ำต้มสุก สามร้อย กรัม วิธีทำ หนึ่ง ล้างใบบัวบกให้สะอาด ใส่เครื่องปั่น เติมน้ำต้มสุกลงไป ปั่นให้ละเอียด สอง กรองน้ำใบบัวบกด้วยผ้าขาวบาง เมื่อได้น้ำใบบัวบก ใส่น้ำเชื่อมลงไป คนให้เข้ากัน ดื่มได้ทันที หรือใส่ตู้เย็นไว้ดื่ม ดับกระหายได้ดี ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีวิตามิน เอ แคลเซียม ช่วยบำรุงสายตา แก้ช้ำใน ทำให้หายฟกช้ำได้ดี แก้ร้อนใน กระหายน้ำ ลดอาการปวดศีรษะข้างเดียว บำรุงสมอง บำรุงหัวใจ น้ำมะนาว น้ำมะนาว ส่วนผสม หนึ่ง น้ำมะนาว สามสิบ กรัม สอง น้ำเชื่อมสูตรที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม สาม เกลือ สอง กรัม สี่ น้ำแข็งทุบ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม วิธีทำ หนึ่ง นำน้ำมะนาว น้ำเชื่อม เกลือ น้ำแข็งทุบ ใส่เครื่องปั่น ปั่นจนส่วนผสมเข้ากัน สอง เทน้ำมะนาวปั่นใส่แก้ว ดื่มได้ทันที แก้อาการร้อน ดับกระหาย ชื่นใจดี ประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการ มีวิตามินซีสูง ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน ช่วยขับเสมหะ ลดอาการไอ เจ็บคอ คลื่นไส้อาเจียน ช่วยขับลมในกระเพาะ แก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ